สำหรับมื้อนี้นะครับ วันที่ 4 นะครับ เฮากะมาติดอยู่นะครับผม กาฬสินธุ์ อำเภอเมือง เป็นคันที่ 2 ของหมู่บ้านนะครับ มื้อรอบที่แล้วก่อนที่หยุดเฮาก็ไปติดข้างในนะครับผม บ้านอิหยังบุพี่น้อง บ้านนี่แหละ อำเภอเมืองนี่แหละนะครับ แล้วก็เป็นรถรุ่นเดียวกันนะครับ เป็น L3608 นะครับ ตัวนี้นะครับ เพิ่นไปเห็นตัวอย่างกันอยู่นี่แหละครับผม ใกล้ๆ นี่แหละ นี่ย่างไปประมาณจักบ่ถึง 50 เมตรนะครับ ผมไปติดไว้หว่าง 3-4 มื้อว่าหั่นนะครับ แล้วก็ได้กลับมาติดหมู่บ้านเก่าอีกพี่น้องเด้อนะครับ โอ้ ข้าวกำลังงามพี่น้องนะครับ นี่ครับ เป็น L3608 พี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้ กะสิมีผานขุดมันไปนำนะครับ อันนี้เขาจะไปลงบึงกาฬนะครับพี่น้อง ตัวนี้ บึงกาฬ
หลายหลายอยู่เทิงรถนะ บ่ลงอย่างเดียว เต็มรถมีแต่เสือผู้เดียว
แล้วก็สิมีสีแดง คันที่ 2 จะเป็นยันมานะครับ คันที่ 3 จะเป็นสีเขียว เป็น 50 แรงนะครับพี่น้อง พร้อมผานขุดหัวมันนะครับ สำหรับอู่เฮานะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่ครับ เป็นคันที่ 2 นะครับเด้อนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มไล่ติดแล้วพี่น้องเด้อนะครับ รอบละสอง รอบละสามนะครับ แล้วแต่ช่วง แล้วแต่นะครับ พ่วงกันไปนะครับ เพราะว่ามันงานแต่ละหม่องมันก็หาลางเทื่อมันก็เข้ามาพร้อมๆ กัน ผมก็พ่วงกันไปนะครับ สำหรับผานขุดมันเฮาก็มีนะครับพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากได้ เดี๋ยวพี่น้องคอยจะมาเบิ่งนะครับ ต่อบ้านหยังต่อ เอาเอิ้นยากยากบ้านนี้นะ ฮะ แกแปะนะครับ มันเอิ้นยากพี่น้อง เกียเปะ เอาสิว่าไง รถตรงข้ามกับหลวงพ่ออันศิลานะครับผม หลวงปู่ศิลานะครับ นั่นแหละ มันเกียเปะ มันบ่ได้ดอก เอิ้นยาก มันเว้าบ่ได้ดอก บ้านเจียเปะ เออ นะครับ เอิ้นยาก บ้านหยังก็แม่ บ้านเจียเปะติ โอ้ มันเอิ้นยากอีหลีเด้ เออ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยจะมาติดตามเบิ่งกันนะครับ สำหรับเครื่องยกมันนะครับ อู่เฮานะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นคันที่ 2 นะครับ กำลังสิเสร็จพี่น้อง กำลังติดสติกเกอร์อยู่นะครับผม ติดสติกเกอร์อู่นะครับ ตัวนี้ นี่พี่น้อง ผู้ใดอยากเบิ่ง ผู้อยากโทรสอบถามก็โทรได้นะครับ ตัวนี้ อยู่กาฬสินธุ์ บ้านหยังเกาะ บ้านหยังเกาะเหรอ โอ้ เอิ้นยากอีกแล้ว บ้านเจียเปะว่าซั่นว่านะครับ เอาจั่งซี้ ว่าวัด บ้านหลวงปู่อันหยังเกาะ ศิลาบ่ครับ มหาศิลาน่ะพี่น้อง ตรงข้ามกันเลยทางเข้าบ้าน เอาง่ายๆ ดีกว่า ผมเอิ้นยากนะครับ นี่ เสร็จจากนี้ไปไสต่อ เอ้ย โทษที ไปไสต่ออีก <laughs> บ้านม่วงอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ อันนี้เขาเรียกว่าอำเภอเมือง นะครับ ห่วยโอ้ยยังมาซอยด่ากันเถอะเว้ย นี่ครับพี่น้อง ทางไปกาฬสินธุ์มุกดาหารพี่น้องแวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับสองคันที่2ของหมู่บ้านแล้วนะครับ ผมมาติดมื้อนั้นนะครับอยู่ข้างในประมาณ50 เมตร ปัจจุบันนี้มื้อนั้นน่ะผมติดอยู่ไอ้กาฬสินธุ์ด้วยกันแหละพี่น้องแล้วก็เพิ่งก็โทรน้ำก้นนะครับผมก็เลยไล่เราไปหาเบิ่งตัวอย่างนะครับผม มื้อนั้นไล่อ้ายเราไปเบิ่งตัวอย่างเลยนะครับ แล้วก็ไปเห็นตัวอย่างแล้วก็ถือใจนะครับตัวนี้ แล้วที่ยกล้องให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อตัวนี้เป็นชุด นะครับแยกระบบ นะครับกระบอก คอนโทรลใหม่นะครับตัวนี้ ติดตั้งฮอดหน้าบ้านพี่น้องจอดรถไว้หน้าบ้านคือยัง นี่นะครับอ้ายแล้วเห็นบ่ คือเบิ่งน้ำกันนะครับเวลาเขาติดตั้ง FC ก็ได้เบิ่งน้ำกันไปเลยนะครับ บ่ต้องเอารถไปจอดนะครับ เขาสิมาเองนะครับมาติดตั้งอยู่หน้าบ้านเลยนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับทุกระบบ อันนี้ให้นะครับ FC ลองเองเลยนะพี่น้องเด้อ เป็นแนวยกมันนะครับ สุดเลยสุดเลย สุดเลยสุดเลย ครับ พอสุดแล้วสุดแล้ว ครับเอาลงเอาลงมา ให้อ้ายเราลองเองเลยนะครับตัวนี้ ครับ
ว่าเขาดีครับไง
ครับแม่น มันใกล้มือเนาะ
สมัยเฉพาะบ่ได้แบกมัน
<laughs>
บ่ได้แบกมันไงแล้ววันนี้
ไปเห็นตัวอย่างเลยบ่
โอ้สมัยแข่งเมื่อวานนี้
ไปเห็นตัวอย่างขั้นแรกๆเลยบ่
ตัวอย่างคันนั้นน่ะคันที่มาอาทิตย์ก่อนนี่ก็ไปเบิ่งตัวอย่างนำเพิ่นนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นว่าโอ้ตัวก็ง่าย
ตัวง่ายโพดแม่นบ่
ตัวง่าย
เออ
สบายคักเพิ่นว่าก็ได้ไปสั่งมานี่ล่ะ
เออ เออ เกาะง่ายพี่น้องมันเกาะง่ายอีหลีนะครับ
สบายสบายตัวง่าย
แม่น คันที่2แล้วนะครับ ส่วนทางนี้นะครับบ้าน
ไปเบิ่งมาอาทิตย์ก่อนก็ได้สั่ง
จวดเล่นบ่
ถือใจครับ
ระบบน้ำมูกน้ำมันมีปัญหาโทรบอกผมได้นะครับ เพราะว่าผมก็ส่งไม้เคมได้เบิดนะครับพวกสายไฮดรอลิกพวกนี้ ถ้ามีปัญหา ลองพี่น้อง สูงครับ แยกระบบพี่น้อง นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจเข้าไปติดตามใน YouTube ได้นะครับ เบอร์โทรมีเบิดนะครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวเฮาก็มีการแจกเสื้อนะครับผม เอาเสื้อแม่ไอ้ นี่ครับ เสื้อ เอาหันหลัง หันหลัง นี่นะครับ สองตัว สองตัว
ตัวหนึ่ง ผัวตัวหนึ่ง
กับผู้ละตัวละ ผัวกับเมีย ผู้ใดเป็นคนยกบัดทีนี้ ผัวสิไปไส ผัวสิไปดูด ผัวมักดูด เมียมักยก มาเข้ากันคักว่าบัดทีนี้แหม เมียเป็นคนยก ผัวเป็นคนดูด ป้าแน่นอนอีหลีว่ะ จับฉลาก เอากล้องไว้พี่ม้วนนะเย เออ เขียนชื่อไว้บ่ล่ะ
นี่ค่ะ
บ้านนี่ยังนี่
บ้านแกปี
โอ้ย เอิ้นยากยากพี่น้อง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรนะครับ เอาม้วนๆ เลยเย
ติดต่อให้เขาดู
นี่เบอร์นี่ครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้สั่งล่วงหน้าโลดจัก 3 เดือนพี่น้อง งานเข้ามาหลายแล้วนะครับ
สั่งเลยด่วน
สั่งจวด สั่งจวด ถืกใจบ่อ้าย
ถืกใจครับ
ถืกใจคักแม่นบ่
โอ้ บ่ได้ยกมันออกบาด เออ แบกมันแล้ว
แม่น
ที่มีแต่แบกหา แบกคนงาน
เออ
ไปแบกมันเขาก็บ่ไป
เออ ไปหาคนงานเขาก็บ่มี
บ่ บ่มี
บัดทีนี้นี่เขาญาติกันมาเด้บัดทีนี้
คันว่ายกนี่ คันว่าคนยกเขาหนีเลย
เออ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเด้อ
นี่ครับ เสื้อเฮานะครับ แจกประมาณ 1,000 กว่าตัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับอู่เฮานะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันกระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ แล้วก็เฮามานะครับ มาอีหลีเด้อ บ่ได้เว้าเล่นเด้อนี่ นี่ครับ จั่งอ้ายเราเห็นนะครับ ยกสูงนะครับ ตัวนี้ เอามันเสียงอิหยังระบาดทีนี่ <laughs> โอ้ พุ้นน่ะนะครับ เป็นคันที่ 2 ของหมู่บ้านแล้วเด้อครับเด้อ ตัวนี้ สำหรับผู้ใดอยากได้นะครับ เบอร์โทรก็มีนะครับผม 0613783268 แล้วก็เบอร์หนึ่ง อีกเบอร์หนึ่ง 0981523040 นะครับ แล้วก็ที่เดินทางไปอำเภอคำม่วงนะครับ เป็นยันม่านะครับผม ยันม่าแยกระบบคือกันละ แล้วก็สิขึ้นไปไอ้อำเภอหยังก็ต่อ บ่แม่น คันที่ 3 เนี่ย อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬนะครับผม เป็น 50 แรง แล้วก็พร้อมผานขุดมันตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็มื้ออื่นจั่งสิได้กลับโคราช กลับจากโคราชก็สิไปฉะเชิงเทราเลยนะครับผม นะครับผม โอเค พี่น้องเนาะ จะไปเบิ่งกันคันต่อไปเลยนะครับ